มาต่ออีกหนึ่งเรื่องกันเลยนะครับเป็นคู่จิ้นนะครับที่โอ้โหเรียกว่าถ้าเกิดแสดงซีรีส์เรื่องอะไรนะหลายแฟนคลับก็ต้องติดตามกันอย่างตลอดแน่นอนนะครับก็คือคู่ของคุณไมค์
ค่ะ
พิรัชต์แล้วก็คุณออมสุชานะครับล่าสุดเลยนะกับซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะครับออกฉายเพียงแค่ไม่กี่ตอนนะครับโอ้กระแสดีมาก
ค่ะ
วันนี้เรามีเบื้องหลังมาฝากกันด้วยเลยครับ ออกฉายเพียงแค่ไม่กี่ตอนนะครับซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะครับที่คว้าตัวคู่จิ้นไมค์และก็ออมนะครับมาให้แฟนๆให้ฟินจิกหมอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกระแสการ on air ก็ไม่แคร์เรื่องอื่นๆเลยนะครับก็เพราะว่าคนเนี่ยเขาดูเนี่ยเขาอยากจะรู้นะครับว่าเบื้องหลังฉากไหนที่มันสนุกสุดๆ และจะผุดความรักมาให้กรี๊ดสนั่นลั่นจอกันบ้างนะครับอีกอย่างก็เกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมพระเอกของเราถึงหัวสีทองล่ะครับ
โหอะไร แบบทำไมผมทองไม่โอเคออมก็
ออมได้ใจเลยครับออมก็ซ้ำใหญ่เลย
นั่นไงเห็นไหมล่ะ เห็นไหมทำไมทำผมทองคือหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบไม่รอดค่ะ
ทำไม
ผมขาดด้วย เป็นปัญหาของการทำงานที่สุด
พอ ชาตินี้ผมจะไม่ยอมผมสีนี้อีก
เฮ้ยแต่เขาจะมีเปลี่ยนนะคะเขาไม่ได้สีนี้ทั้งเรื่อง
เอาก็อย่าไปบอกเขาสิ
เอาเหรอ
ออมเอาหัวกระแทกหัวพี่ไม้แรงๆหนึ่งที
แล้วไมค์ก็แล้วออมแบบเร็วกว่าเขาก็เฮ้ย
เหมือนเอาหัวเหวี่ยงไปด้านหลังก่อนแล้วก็โอ๊กโอ๊กโอ๊กเงี้ย
คือพี่นายเขาชอบแกล้งค่ะหนูก็แค่ทำตามสิ่งที่พี่นายเขาบอก
ไม่จริงอ่ะสายตานั้นมันคือแบบ ตากูแล้ว <laughs> เสร็จแน่อะไรเงี้ยบางทีก็แบบจะหรือจะเอาอย่างเงี้ย
บางทีเราอิมพอไว้กันนะคะมันไม่มีในบทอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เราต้องใส่จริงๆ
เป็น inner ส่วนตัวที่ผนึกไว้ยังไงก็ไม่อยู่จริง
<laughs> คือยะเอ้ยพอไหม
ตอนกินเผือกด้วยแต่ว่าอันนั้นเขาไม่น่าไปตัดได้
อ๋อ
เพราะว่าด้วยความที่
พูดอีกแล้วอ่ะเราชอบหลุดอ่ะ
บอกว่ากินเผือกเฉยๆไม่ได้พูดอะไรเลย กักอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกักจังเลย
เออการแค่ไหนนะคะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ที่ทาง True Insight แนะนำวีรกรรมนะคะสุดน่ารักน่ารักซนแสบแสบซนทั้งหมดเนี่ยนะคะมาฝากกันในสกู๊ปสัปดาห์นี้ค่ะ ไมค์ออมพี่นายเต๋านะคะพวกเขาจะมาเมาส์รายการแฟนคลับรู้ข่าวแล้วก็อย่าลืมติดตามได้นะคะในช่วง Inside News Tonight ด้วยค่ะ
ครับ โอ้กระแสดีนะ
เออ จริง
กระแสดีหลายคนนี่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามรอคอยอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับนี่ก็คงรออยู่แล้วแหละ
ใช่ นี่แค่ดูสักครู่นี้ยังรู้สึกสนุกเลยทั้งคู่คู่นี้เขาแบบเหมือนทันกันแล้วก็ด้วยความ
เออ เคมีเขาดี
เออแล้วมันแบบมันเกาหลีกันทั้งคู่อ่ะมันแบบ
ดูน่ารักนะฮะ
คิ้วๆ
ครับผมยังไงฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ